ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่รถจรัญสนิทวงศ์ กำลังจะมารอขึ้นรถ นครปฐมธนบุรีเพื่อที่จะเดี๋ยว เราจะเข้าไปดูเขาจุดเตาแล้วก็เตรียมรถจักรไอน้ำ สำหรับวิ่งในวันที่ 26 มีนานี้ครับ ก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟเรียบร้อย จริงๆทริปสั้นแค่เนี้ยเดินเอาก็ได้แต่ว่ามันร้อนก็เลย นั่งรถไฟเอาดีกว่าถึงจะนั่งแค่ นาทีหนึ่ง2 นาทีก็เอาเนาะ
ถ่ายรูป
ทีนี้เราก็มาถึงที่โรงรถจักรธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้างหลังเนี่ย นอกจากหัวรถจักรดีเซลเนี่ยเราก็จะเห็น หัวรถจักรไอน้ำ จอดรอซ่อมบำรุงอยู่ ใครที่กำลังมองหาสินค้าลายรถไฟ เช่น เสื้อยืดสั่งทำพิเศษ พวงกุญแจ แก้วน้ำ กระติกน้ำ แผ่นรองแก้ว สินค้าลิมิเต็ดและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เรียวแฟน สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ วอแหวน สระแอ ฟอฟัน นอหนู ร้านค้า Lazada และ Shopee ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ที่ด้านหน้าของวิดีโอนะครับ ต้องขออภัยเมื่อกี้ ถ่ายตอนเขาเริ่มติดเครื่องหัวรถจักรไม่ทันแต่ก็นี่ก็ เพิ่งติดเครื่องมาได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาคงจะวิ่งออกไปละ
สุดยอดนะ อุ้ยตรงนี้ดีมาก
ทีนี้ไม่แน่ใจนะว่ากล้องมันจะจับเห็นไอร้อนไหมตอนนี้มันเริ่มมีไอออกมาจากปล่องของ850แล้ว ทีนี้ ใกล้ 6 โมงเย็นแล้วเนาะ สารพัด FC ต่างๆก็เริ่มมาแสดงตัวเยอะขึ้น
ฝั่งโน้นตอนที่โอ้สวยจัง
ตอนนี้ เกือบ 6 โมงครึ่งแล้ว เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ประมาณ1 ชั่วโมงเศษๆอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นควันเริ่ม หนาขึ้นจาก รถจักรไอน้ำเบอร์824ส่วนเบอร์850คันหน้านี่ มีนะแต่น้อย
เขาไปเจอที่นั่นว่า
นี่ก็จริงๆเขาติด เครื่องมานานพอสมควรแล้วเนาะแต่ว่าควันมันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แดดจะ จริงๆพระอาทิตย์ตกไปสักพักอะแดดมันเหลืออยู่แค่นี้แต่จะบอกว่าฟ้าสวยมากเลยนะตอนนี้ สีส้มสวยเชียว ในกล้องมันอาจจะดูไม่ส้มเท่าไหร่นะแต่ของจริงนี่คือส้มมาก ตรงล้อนะครับ จะมีไอขาวออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว บริเวณหวีดก็เช่นกัน
ใช่ใช่
อันนี้ ใกล้ทุ่มหนึ่งแล้ว เห็นสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ เพราะว่า ถ้ากว่าจะรอควันขึ้นจากปล่องนะ เราว่าแดดมองไม่เห็นพอดี เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากให้เรา ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ขอบคุณครับ
คนที่ตัวใหญ่ๆ พี่หน่อยพี่หน่อย
เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน